สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ สองร้อยเก้า ถ้ำสมบัติ หยางซานหูขยับเปลี่ยนท่านั่งและกล่าวว่า ผู้ว่าการเฉิน คุณเองก็พอจะทราบว่าฉันมีหน้าที่ออกสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ ท่องโลกมานานหลายปี รู้จักสถานดีๆอยู่มากมาย แต่บางทีก็ไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเข้าไป พูดตามตรงเลยละกัน คุณสนใจเข้าไปสำรวจพวกมันไหม ดวงตาของจินเฟิงเปล่งประกายสดใส นี่แหละคำที่เขาเฝ้ารอ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าเรื่องสินสงครามพวกเราจะแบ่งกันยังไง หยางซานหูขมวดคิ้วเล็กน้อย สุดท้ายถอนหายใจ แต่ละสถานที่ที่จะพาไป หากไม่มีผู้ว่าการฉิน เกรงว่าฉันคงไม่สามารถเก็บกู้พวกมันได้ ดังนั้นเรามาแบ่งกันแบบ ยี่สิบแปดสิบ ก็แล้วกัน แน่นอนฝั่งฉันต้องการแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลของสถานที่เหล่านี้เป็นหยางซานหูและกองทัพของเขาที่เสี่ยงตายสำรวจมา แต่กลับเสนอเงื่อนไขแค่ ยี่สิบแปดสิบ ซึ่งมันไม่เลวเลย งั้นผมตกลง หยางซานหูพอเห็นอีกฝ่ายตกลงเขาก็บังเกิดความสุข ยกแก้วขึ้นชนกับฉินเฟิง กองทัพทุ่งล่าจัดงานเฉลิมฉลอง แม้ทหารคนอื่นๆจะไม่ทราบว่าฉินเฟิงโค่นเสือเกราะเกล็ดลงได้อย่างไร แต่เมื่อพวกเขากลับไปยังสถานชุมชน หยางซานหูสัญญาว่าจะมอบโบนัสบางส่วนให้ แค่นั้นก็นับว่าเพียงพอแล้วที่จะให้พวกเขาตื่นเต้น งานเลี้ยงเป็นไปอย่างมีชีวิตชีวา จนกระทั่งเวลาร่วงเลยถึงเที่ยงวัน หยางซานหูจึงเสนอให้ฉินเฟิงพักผ่อนในวันนี้ เนื่องจากเขาไม่รู้ว่าฉินเฟิงมีพลังพิเศษดูดกลืนที่ทรงพลัง ดังนั้นคิดว่าการต่อสู้ในช่วงเช้า ฉินเฟิงคงสูญเสียพลังงานไปมาก และคงจำเป็นต้องพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูพลังสมาธิ เป็นธรรมดาที่ฉินเฟิงก็ไม่ปฏิเสธ เขารับปากว่าจะหยุดพักในวันหนึ่งก่อนเริ่มออกเดินทาง ตกดึก แม้ปัญหาเรื่องเสือเกาะเกร็ดจะจบไปแล้ว แต่กองทัพทุ่งล่าไม่ได้ละทิ้งเวรยาม ยังคอยจับตาดูพื้นที่โดยรอบ เฝ้าระวังการโจมตีของสัตว์ร้ายตัวอื่น แต่เวรยามทุกคนกลับไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่า ท่ามกลางความมืดมิด ชินเฟิงกับไปหลีได้ลอบออกจากนอกค่ายไปแล้ว ด้วย ability การ teleport ของไปหลี บ่อน้ำที่แต่เดิมควรใช้เวลาเดินทางกว่า สิบ นาที เพียง สาม นาทีก็มาถึง ภายใต้แสงสลัวยามค่ำคืน ชินเฟิงหยุดอยู่เบื้องหน้าบ่อน้ำเล็กๆอีกครั้ง วิสัยทัศน์ของเขาไม่ได้ถูกบดบังโดยความมืดมิด ตรงกันข้าม มันกลับเห็นเช่น มันกลับเห็นชัดเช่นเดียวกับตอนกลางวัน มือของฉินเฟิงจุ่มลงไปในบ่อน้ำ พลังสมาธิแพร่กระจาย กวาดตรวจออกไปจนทั่ว ฮ่าฮ่า น้ำเบื้องล่างของบ่อน้ำมีลักษณะแบนสนิท เห็นได้ชัดว่ามีร่องรอยของการตรวจสอบ แต่นั่นเป็นเพียงในอดีต ไม่ใช่ฝีมือของหยางซานหู อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายไม่ได้ค้นพบอะไร ฉินเฟิงวักน้ำในมือขึ้นมาจิบ และสัมผัสได้ถึงความหวานในปาก เป็นของดีจริงๆด้วย แต่น่ากลัวว่ามันคงมีแค่คนคนที่ครอบครองพลังสมาธิระดับสูงเท่านั้นที่จะตระหนักถึงมัน ฉินเฟิงเผยรอยยิ้มจางๆ และระเบิดพลังสมาธิออกไป เวลานี้ภายใต้พลังสมาธิของฉินเฟิง การมองเห็นทุกๆสิ่งรอบตัวของเขาเปลี่ยนไปในรูปแบบพลังงานและโปร่งใส ทุกสิ่งดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ในสายตาของฉินเฟิง พื้นดินก็เริ่มแปรเปลี่ยนใจในรูปแบบหนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ภายใต้พื้นดินค่อยๆถูกเปิดเผยสู่สายตาเขาทีละนิด สำหรับฉากนี้นะครับ ถ้าใครคิดภาพไม่ออกก็ให้คิดถึงฉาก สเกลนะครับ ในเกม Battlefield นะครับ หรือเกม Sniper Ghost Warrior นะครับ บ่อน้ำตรงนี้เขาไม่มีอะไรอยู่จริงๆ สิ่งที่ทำให้มันเคลื่อนไหวมีเพียงธารน้ำเล็กๆ ที่ไหลลงมาจากเบื้องบน อย่างไรก็ตาม การมองเห็นจากพลังสมาธิทำให้ฉินเฟิงสามารถค้นพบกระแสบางๆ ที่แฝงอยู่ท่ามกลางธารน้ำตก เมื่อเงยหน้ามองตามกระแสก็พบว่ามันหยดลงมาจากบางสิ่งบางอย่างเป็นระยะ มองทะลุผ่านไปตามภูเขา ฉินเฟิงเห็นกลุ่มแสงสีขาวที่มีขนาดใหญ่ แตกต่างไป กระจายตัวกันอยู่มากมาย กลุ่มแสงเหล่านี้สว่างมาก มันดูเปล่งประกายอบอุ่น และปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นพลังงานบางส่วนที่เล็ดลอดออกมาจากมันนั่นเอง กลายเป็นกระแสที่ไหลไปตามน้ำ ดูเหมือนสิ่งที่ฉินเฟิงคาดการณ์ก่อนหน้านี้จะผิด เพราะเขาคาดว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้บ่อน้ำ แต่ตอนนี้กลับไม่ใช่ อะไรบางอย่างที่ว่ามันอยู่อีกฝั่งของหน้าผาต่างหาก ภายในหน้าผามีโพรงกว้างเป็นถ้ำขนาดใหญ่ ห่างออกไปจากบ่อห่างออกไปจากบ่อน้ำถึงห้าสิบเมตร หากพึ่งพาเครื่องมือล้ำสมัยอย่างเดียว เกรงว่าคงหาไม่พบ ทว่าเรื่องนี้พอสรุปได้อีกข้อหนึ่ง นั่นคือกองทัพทุ่งล่าเห็นได้ชัดว่ายังไม่มีมือปืนหรือผู้ใช้ ability ที่ครอบครองพลังสมาธิอันแข็งแกร่ง ไม่อย่างนั้นพวกเขาคงสังเกตได้ถึงสิ่งที่ฉินเฟิงกำลังมองอยู่แล้ว ไปหลี ทางนั้นมีถ้ำอยู่ พวกพาฉันเข้าไปที มากับไปหลี ไม่มีที่ไหนที่ฉินเฟิงไม่สามารถเข้าไปได้ แค่ชี้นิ้วไปยังตำแหน่งต้องการ ไปหลีก็รับรู้ได้ และใช้การ teleport พาฉินเฟิงไปกับเธอทันที หลังจาก teleport เข้ามา เวลานี้กระทั่งแสงจันทร์ที่คอยสาดส่องก็หายไป ภายในถ้ำมืดสนิท ได้ยินเพียงสายน้ำที่แผ่วเบา ฉินเฟิงกวาดพลังสมาธิออกไป ทันใดนั้นท่ามกลางความมืดมิด เขารับรู้ได้ถึงสิ่งรอบตัว สามารถมองเห็นภาพพวกมันได้อย่างชัดเจน แต่เดิมนี่คือทางน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ ปัจจุบันมันได้เหือดแห้งลงไปแล้ว เหลือเพียงธารน้ำเล็กๆที่มีขนาดกว้างไม่ถึงฝ่ามือ แน่นอนว่าอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉินเฟิงเห็น ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ เขาค้นพบว่าเป้าหมายที่แท้จริงของมันคือสุสานขนาดยักษ์ แน่นอนว่าที่บอกว่าสุสานไม่ใช่สุสานของมนุษย์ แต่มันคือสุสานของสัตว์ทะเล พลังสมาธิทำการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในการมองเห็นของฉินเฟิงอย่างรวดเร็ว ไม่นานรูม่านตาของฉินเฟิงก็หดมูบลง เขาก้าวเท้าออกไปโดยไม่สนใจว่าจะมีซากพืชหรือซากศพอะไรอยู่เบื้องล่าง หลังจากเดินไปถึงริมขอบถ้ำ เขาก็ค้นพบกับอะไรบางอย่างที่มีขนาดใหญ่มาก มันเป็นรอยแตกร้าวที่ไม่น่าเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ ไปหลี มาดูนี่หน่อยสิ ไปหลี เดินโดยใช้ข้อเท้าของเธอไม่แตะพื้น เห็นได้ชัดว่าเพื่อหลีกเลี่ยงซากศพที่นอนกองแห้งอยู่ ที่รักตรงนี้มันเคยมีรอยแยก มันเคยมีรอยแยกมิติปรากฏขึ้นมา แต่มันถูกปิดไปอย่างรวดเร็ว ไปหลีให้คำตอบแก่ฉินเฟิง ฉินเฟิงหยิบเปลือกหอยขนาดเล็กบนพื้นขึ้นมา แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าแท้จริงแล้วมันคือสัตว์ร้ายต่างมิติ นี่มัน หรือว่าจะเป็นเปลือกหอยมุกเงิน ดวงตาของฉินเฟิงสว่างไสว หอยมุกเงินคือสัตว์ร้ายเลเวล อี ทั่วไป ที่สามารถพบได้ตามท้องทะเล และมันก็ไม่มีอันตรายใดๆ นอกจากเปลือกแข็งแล้ว มันไม่โจมตีผู้คน และสามารถผลิตไข่มุกพลังงานได้ ซึ่งไข่มุกเพียงเม็ดเดียว มีมูลค่ากว่า สามหมื่น เหรียญพลังงาน และในสุสานแห่งนี้มีพวกมันอยู่เต็มไปหมด นี่เท่ากับว่าฉินเฟิงสามารถรับทรัพย์โดยไม่ต้องลงมือสู้แต่อย่างใด ภายในสมองฉินเฟิงประมวลผล และจู่ๆก็มีฉากหนึ่งปรากฏขึ้น มันคือฉากที่รอยแยกมิติเปิดออกภายในโพรงภูเขา ทำให้สิ่งมีชีวิตทางทะเลจำนวนมากปรากฏตัวขึ้น อย่างไรก็ตามภายในถ้ำนี้ไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่แล้ว ดังนั้นสัตว์ร้ายทะเลจำนวนมากจึงไม่อาจรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ค่อยๆตกตายลงในที่สุด อย่างไรก็ตาม ใครจะสนว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้า เพราะปัจจุบันฉินเฟิงคือมนุษย์คนแรกที่ค้นพบที่นี่ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยว่าวัตถุดิบทั้งหมดจะต้องตกเป็นของเขา มันนับเป็นกำไรอย่างมหาศาล ภายใต้การมองเห็นโดยพลังสมาธิ ฉินเฟิงสามารถรับรู้ได้ถึงตำแหน่งของพลังงาน เขาใช้พลังสมาธิดึงพวกมันจากใต้ดินที่หมักหมมไปด้วยซากศพ จงออกมา สิ้นเสียงบางสิ่งบางอย่างก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินสู่สายตาของฉินเฟิง มันแทบจะเหมือนกับก้อนกลมๆสีขาว และเจ้านี่คือหินพลังงานที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เจ้าสิ่งนี้มีขนาดเล็กมาก มีขนาดแค่หัวแม่มือเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม แม้หินพลังงานที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จะมีพลังงานอยู่ไม่มากนัก แต่มันมีราคาแพง ผลึกพลังงานถูกบีบอัดทางวิทยาศาสตร์ หนึ่งก้อนจะมีราคาสัก สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญ ฉินเฟิงรีบนำจำนวนพวกมัน และพบว่ามีอย่างน้อย สามสิบ ก้อน เทียบเท่ากับเงินจำนวนกว่า หนึ่งล้านเหรียญ จงออกมาอีกครั้ง ฉินเฟิงใช้พลังสมาธิขุดพวกมันที่ฝังอยู่ใต้ดินขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ต่างจากขุดสมบัติเลย สำหรับเขามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานเป็นอย่างยิ่ง หินบางก้อนมีการปลดปล่อยพลังงานที่จำกัด ตรงส่วนนี้น่าจะเกิดจากกระบวนการผุกร่อนของมัน ทั้งยังถือว่าเป็นของดีสำหรับฉินเฟิง ไหน ดูสิ นี่อะไร ฟันปลากลายพันธุ์ โอ้ นี่มันของดีเลเวล อี เหมือนกัน ส่วนนี้เกล็ดปลากลายพันธุ์ แถมยังมีขนาดใหญ่มาก หอยมุกเงินมีจำนวนมากเหลือเกิน น่าเสียดายที่พวกมันตายกันหมดแล้ว ชินเฟิงตื่นเต้นสุดๆ พลังสมาธิก็ขุดสมบัติขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง วัตถุดิบไม่กระจุกรวมกันอยู่ในจุดเดียว มันกระจัดกระจายอยู่รอบๆ และทั้งหมดล้วนเป็นของดี หืม ฉินเฟิงชะงักอย่างกระทันหัน เพราะปัจจุบันในการมองเห็นของเขา มันคือโครงกระดูกขนาดใหญ่ และโครงกระดูกนี้แม้จะอยู่ท่ามกลางความมืดมิด แต่ยังสาดรังแสงสีขาว แตกต่างจากสัตว์ทะเลตัวอื่นๆที่เปราะบาง เพียงแค่แตะก็แทบกลายเป็นผง มันยังคงสภาพเดิมเอาไว้ได้ ทั้งยังส่งกลิ่นอายที่ทรงพลัง หรือว่าจะเป็นเลเวล ดี เพียงจ้องมองฉินเฟิงก็รับรู้ได้ทันทีถึงความแข็งแกร่งของเจ้านี่ เขาหันไปตรวจสอบอย่างรวดเร็วและพบว่า บริเวณใต้กระดูกของสัตว์ร้ายมีเกล็ดขนาดเท่าฝ่ามือกระจายอยู่เต็ม ทั้งยังมีบางส่วนตกลงไปในธารน้ำเล็กๆ ปิดช่องทางเอาไว้ ให้มันไหลผ่านไปได้ทีละเล็กน้อย และพลังงานที่อยู่ภายในมันมหัศจรรย์เป็นอย่างมาก ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ